นี้จะมาเข้าตัวให้ดูค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้ตัดก้นสาบก่อนนะคะ ตัดก้นสาบก่อน แล้วก็เข้าแขนค่ะ อันนี้เข้าแขนนะคะ อันนี้เราจะเข้าวงแขนก่อนแล้วเข้าข้างค่ะ เข้าวงแขนแล้วก็เข้าข้าง อันนี้จะจับปลายแขนให้เท่ากันค่ะ แล้วก็จะเอานิ้วกดไว้อย่างนี้ค่ะ เราต้องเอานิ้วกดไว้ไม่งั้นมันจะถีบลงมา แล้วก็ทำให้ตะเข็บปลายแขนไม่เท่ากัน ตรงนี้เราก็จะยกตีนผีค่ะ ให้ตะเข็บมันเท่ากันค่ะ อันนี้เป็นเสื้อหน้าสั้นหลังยาวค่ะ ขาข้างนะคะ ก็จะโค้งกันด้วยตรงนี้ไม่ให้มันแตกค่ะ ออกมาก็จะเข้ากันอย่างนี้ค่ะ เข้าแขนข้างนี้ค่ะ เย็บผ้าให้ดูอีกแล้วค่ะ อันนี้จากโค้งเข้าตัวเข้าแขนเข้าข้างค่ะ ประกอบตัวค่ะ อันนี้วิธีประกอบตัวเสื้อค่ะ จับปลายแขนตรงนี้ให้เท่ากันค่ะ แล้วก็เอานิ้วกดไว้ พอถึงตรงนี้เราก็จะยกตีนผี ตะเข็บมันจะได้เท่ากันค่ะ อันนี้โค้งชายค่ะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตะเข็บตรงนี้ก็จะได้เท่ากันค่ะ อันนี้เป็นตัวแล้วค่ะ อันนี้ทับหน้าสาบเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า